はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สุริยะซังครับพบกันเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิป Tip and Trick ใน part นี้นะครับ ผมจะมาสอนถึงวิธีการดูว่าเราควรจะโจมตีระยะไหนถึงจะดีที่สุดนะครับ ซึ่งในช่วงที่ก่อนตัวเกมจะเปิดเนี่ย ก็มีการบอกข้อมูลอย่างตัวอาวุธ Assault Rifle ไว้ว่าเป็นอาวุธที่ควรโจมตีในระยะกลาง ถ้าหากว่าอยู่ใกล้หรือไกลเกินไป damage มันจะเบาลงนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าต้องอยู่ห่างจากเป้าหมายประมาณไหนถึงจะทำ damage ได้ดีที่สุด ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาสอนกันนะครับ โดยเริ่มจากวิธีการดูก่อน ซึ่งวิธีการดูนะครับก็คือดูวงที่เราเล็งใส่เป้าหมายอยู่นั่นแหละครับ มันจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะ แบบแรกก็คือจะเป็นวงสีขาวแบบปกติเลย แบบที่ 2 จะเป็นวงสีขาวที่มีการเพิ่มขีด 2 ขีดเข้ามา ซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณด้านบนซ้ายกับด้านล่างขวาของตัววงเป้าหมายนะครับ แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือเป็นแบบที่ 2 แต่ว่าเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีส้มนะครับ อันนี้จะเป็นวงเป้าหมาย 3 แบบที่เราจะเห็นกันได้นะครับ ซึ่งแบบแรกเนี่ยคือแบบที่แย่ที่สุดเพราะว่าจะมีการลดพลังโจมตีของเราลงไป แบบที่ 2 จะเป็นแบบปกติ แบบที่ 3 ก็คือมีการเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับอาวุธที่เราจะได้เห็นวงแบบนี้นะครับ จะมีอยู่แค่ 3 อาวุธนะ ก็คือจะเป็นแค่ตัวอาวุธ Assault Rifle Twin Machine Gun แล้วก็ Wired Lance นะครับมาเริ่มจากอาวุธ Assault Rifle กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอาวุธที่บอกไปในตอนแรกแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอาวุธที่เราควรจะโจมตีในระยะกลางๆ ก็จะเป็นระยะที่เราจะเห็นวงเป้าหมายเนี่ยเป็นสีส้มได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใกล้ศัตรูจนถึงช่วงประชิด หรือว่าออกห่างจากระยะกลางไปสักนิดนึงเนี่ย ก็จะกลายเป็นวงแบบที่ 2 ที่เป็นวงสีขาวแล้วก็มีขีดนะครับ คือนี้จะเป็น damage แบบปกติที่มันจะเบากว่าแบบสีส้ม แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยู่ไกลออกไปจากนี้อีก ก็คือจะเป็นวงแบบแรกที่เป็นวงสีขาวเฉยๆที่ damage ของเราจะน้อยลงกว่าแบบปกติเยอะเลยนะครับ ถัดมาอาวุธ Twin Machine Gun นะครับก็จะเป็นอาวุธที่นำคอนเซปต์ของ pso2 เนี่ยมาใช้ในโลกของ New Genesis ด้วยนะครับ ก็คือในโลกของ pso2 นั้นมันจะมี skill ที่จะช่วยเพิ่ม damage ของอาวุธตัวนี้ได้ ถ้าหากว่าเราโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็นำคอนเซปต์เนี่ยมาใช้ในโลกของ New Genesis เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก skill ให้กลายเป็นระยะแบบนี้แทนนะครับ หมายความว่าตัวอาวุธปืนคู่ Twin Machine Gun นั้น ถ้าหากว่ายิ่งอยู่ใกล้หรือว่าจนถึงประชิดตัวศัตรูไปเลยเนี่ยมันจะมี damage ที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าหากอยู่ในระยะกลางปุ๊บก็จะมี damage ที่เบาลงมา แล้วก็ถ้าว่าไกลไปกว่านี้อีก ก็คือจะมี damage ที่เบาลงไปอีกนั่นเองนะครับ หรือก็คือตัวอาวุธ Twin Machine Gun เนี่ยก็ยังคงเป็นคอนเซปต์ที่ว่าโจมตีระยะใกล้ damage ดีที่สุดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาถึงอาวุธตัวที่ 3 นะครับ กับอาวุธ Wired Lance หรือแส้ปลายดาบของคลาส Hunter นะครับ ซึ่งอาวุธตัวนี้ถึงมันจะไม่ใช่ปืนเนี่ย แต่มันก็มีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับ โดยอาวุธตัวนี้เราจะเห็นวงอยู่แค่ 2 แบบเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นแค่แบบที่ 2 กับแบบที่ 3 เท่านั้น ซึ่งอาวุธตัวนี้นะครับ มันเป็นอาวุธที่เราควรจะโจมตีในระยะใกล้ แต่ว่าไม่ใช่ระยะประชิดนะ ถ้าหากว่าเราอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับ มันจะเป็นวงสีส้มให้เราเห็นได้ แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ประชิดเป้าหมายไปเลย หรือว่าอยู่ไกลออกไปเนี่ย มันจะกลายเป็นวงแบบที่ 2 ที่เป็นวงสีขาวแบบมีขีดนั่นเองนะครับ หรือก็คือมันเป็นอาวุธที่เราอาจโจมตีระยะใกล้อาจถูกแล้ว เพียงแต่ว่าอย่าเข้าประชิดมากเกินไปนั่นเองนะครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาที่เราใช้ท่าดึงตัวเราไปเนี่ย เราถึงต้องถอยออกมานิดนึงด้วย เพราะว่าถ้าหากอยู่ประชิดเนี่ย damage ของเราจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่ากับเราอยู่ในระยะที่ไกลออกมาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับและนั่นก็เป็นเทคนิคในการดูว่าเราอยู่ในระยะที่เหมาะสมในการทำ damage หรือเปล่า โดยการสังเกตที่วงที่เราเล็งใส่เป้าหมายอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้มันจะมีอยู่แค่สามอาวุธนี้นะ ก็คือจะมีแค่อาวุธ Assault Rifle Twin Machine Gun แล้วก็ Wired Lance นะครับ ส่วนอาวุธตัวอื่นจะมีวงแค่แบบเดียวเลย ก็คือเป็นวงสีขาวที่มีขีดเท่านั้น แล้วก็อาวุธปืนอีกอันนึงอย่างตัวอาวุธ Launcher ก็จะเหมือนกันด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นกระสุนแบบระเบิดละมั้งเหมือนกับตัวกระสุน sticky ที่อยู่ในเกมมอนฮันนะครับที่แบบว่าโจมตีระยะไหนก็ตามเนี่ย damage ก็จะคงที่เสมอนะครับ แล้วก็ในเดือน 8 หรือก็คือเดือนสิงหาคม 2021 นี้ ก็จะมีการอัปเดตคลาสใหม่อย่างคลาสเบเวอร์เข้ามาที่จะใช้อาวุธทั้งดาบคาตานะ แล้วก็ตัวอาวุธธนูด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าให้ผมเดาเนี่ยอาวุธธนูเองก็น่าจะมีเรื่องระยะแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีจริงไหมหรือว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องเราดูวันที่มีการอัปเดตเข้ามาแน่นอนว่าผมก็จะมาทำข้อมูลกันต่อๆไปเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน